เรื่องนี้เป็นเรื่องสั้นๆของคุณออโต้นะคะ ที่คุณออโต้ไปเจอมาด้วยตัวเองค่ะ ชื่อเรื่องว่าคืนกลับบ้าน คุณออโต้ส่งมาที่รายการของพี่แจ็คนะคะ เป็นรายการ The Ghost Radio ออกอากาศวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า ค่ะ โดยเรื่องดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นคุณออโต้เรียนอยู่ชั้นปีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมบวกกับเรียนหนัก ทำให้ไม่ค่อยได้กลับบ้านพอสอบเสร็จทุกคนก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ แต่พอคุณออโต้ลงรถทัวร์ปุ๊บนะคะ เขาก็แวะไปหาเพื่อนก่อนเลยที่ร้านเกม ไปหาเพื่อนแล้วก็นั่งคุยนั่งเล่นกับเพื่อน จบจนเวลาเนี่ยล่วงเลยไปประมาณ สามสี่ ทุ่มค่ะ ซึ่งทุกคนก็จะรู้กันว่าที่ต่างจังหวัดเวลานี้เนี่ยมันก็ดึกมากแล้ว คุณออโต้เขาก็เลยวานให้เพื่อนไปส่งที่บ้าน แต่ว่าด้วยความที่เพื่อนของคุณออโต้เขากลัวผีมากนะคะ คุณออโต้ก็เลยบอกเพื่อนว่าให้ส่งที่หน้าปากซอยแล้วเดี๋ยวเขาอะเดินเข้าไปเอง ซึ่งทางเข้ามันก็จะเป็นทางเดินเล็กๆค่ะ เดินเลาะตามบ้านคนไป ก่อนที่จะถึงบ้านของคุณออโต้เนี่ย มันก็จะต้องผ่านบ้านของลุงเพชรก่อนค่ะ เพราะว่าหลังบ้านแกติดกับหน้าบ้านของคุณออโต้ ซึ่งบ้านลุงเพชรอะแกจะเป็นร้านตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ซึ่งเป็นร้านที่บ้านของคุณออโต้เขาก็ใช้บริการบ่อยๆเหมือนกัน พอเดินเข้าไปในบ้านก็พบว่าบ้านแกเนี่ยหน้าบ้านมีการกางเต็นท์อยู่เหมือนกับมีงานอะไรสักอย่างหนึ่ง จังหวะที่คุณออโต้เขากำลังมองๆอยู่ในบ้าน จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงผู้ชายกระแอมค่ะ คุณออโต้ก็ตกใจ พอหันมาก็เจอลุงเพชร คุณออโต้ก็เลยสวัสดี ลุงแกก็ทักทายว่า อ้าว โต้ เพิ่งกลับบ้านหรอ คุณออโต้ก็ตอบไปว่า ใช่ครับลุง ไม่ได้กลับมาหลายเดือน แล้วทำไมลุงยังไม่นอนครับ แต่ว่าลุงแกก็ไม่ตอบนะคะ ได้แต่ฟังแล้วก็ยิ้มยิ้ม คุณออโต้เขาก็เลยบอกว่า งั้นผมขอตัวไปบ้านก่อนนะครับ กลัวว่าถ้ากลับดึกกว่านี้แม่จะนอนแล้ว ลุงแกก็พยักหน้าค่ะ หลังจากที่คุณออโต้กลับบ้านนะคะ เขาก็เข้าไปอาบน้ำแล้วก็ออกมารับลมตรงระเบียง จังหวะที่กำลังมองอะไรไปเรื่อยนะคะ เขาก็เห็นว่าลุงเพชรแกมาทำอะไรสักอย่างที่ใต้ต้นไม้ แล้วแกก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้ค่ะ สักพักหนึ่ง เขาก็เห็นว่าขาแกห้อยลงมาเหมือนกับโหนบา เตะไปเตะมา แต่ว่าด้วยความที่พุ่มไม้มันบังนะคะ คุณออโต้เขาก็มองไม่ชัดว่าลุงแกทำอะไร แล้วในจังหวะที่คุณออโต้เขาเพ่งมองอยู่อะน้องชายแกก็เรียกว่าให้เข้าไปทำคอมให้หน่อย คุณออโต้เขาก็เลยเข้าไปในบ้านค่ะ พอออกมาดูอีกที คราวนี้ก็ไม่เจอลุงเพชรแล้ว ช่วงปิดเทอมหนึ่งเดือนนั้นนะคะ คุณออโต้เขากลับบ้านเนี่ย เขาก็ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนทุกวันเลยค่ะ กลับมาก็เหมือนเดิม เพื่อนมาส่งที่หน้าปากซอย แล้วคุณออโต้เขาก็จะเดินผ่านบ้านลุงเพชรเหมือนเดิมค่ะ แล้วเขาก็จะเห็นว่าแกจะนั่งอยู่ตรงแคร่เวลาเดิมอะที่เดิมตลอด จะเป็นเวลาประมาณ สามสี่ ทุ่ม คุณออโต้ก็ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าลุงแกเป็นคนขยัน จนวันหนึ่งใกล้จะเปิดเทอมแล้ว เขาก็นัดเพื่อนว่าเดี๋ยวไปกินเลี้ยงส่งท้ายกัน แล้วก็จะกลับดึกหน่อย กลับประมาณเที่ยงคืน วันนั้นเพื่อนก็มาส่งเหมือนเดิมค่ะ แล้วเขาก็เดินผ่านบ้านลุงเพชรเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ไม่เจอลุงเพชรนะคะ คุณออโต้ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันดึกมากแล้วแหละ แต่จังหวะที่กำลังจะออกจากบ้านลุงแกเพื่อที่จะข้ามไปบ้านตัวเองอะ คุณออโต้ก็ได้ยินเสียงกระแอม เขาก็เลยหันไปมองค่ะตรงแคร่แต่ก็ไม่เจอ แล้วพอหันไปมองตามเสียงนะคะ ก็เห็นลุงแกนั่งอยู่ตรงกิ่งมะม่วงข้างบนค่ะ แกนั่งอยู่โดยที่มีเชือกตรงคอแก แล้วแกก็ยิ้มให้ แต่ว่าด้วยความที่คุณออโต้เมานะคะ เขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไร เดินเข้าบ้านตัวเองเฉยเลยค่ะ พอตื่นเช้ามาประมาณเก้าโมงเช้า คุณออโต้เขากะว่าวันนี้อ่ะเขาจะเอาเสื้อไปแก้ขนาด แม่ของคุณออโต้เขาก็ถามว่าจะเอาเสื้อไปแก้ที่ไหน คุณออโต้ก็บอกว่าก็แก้กับบ้านลุงเพชรไง สีหน้าของแม่ก็ตกใจเลยค่ะ แล้วแม่ก็บอกว่า เฮ้ยโต้ อย่ามาไร้สาระนะ ลุงเพชรแกเสียไปแล้ว แกเสียไปตั้งแต่เดือนแรกที่โต้ไปเรียนเลย คุณออโต้ก็เถียงนะคะว่าแม่อย่ามาโกหก ผมเดินผ่านบ้านแกทุกวัน ผมเจอแกทุกวัน แล้วแม่ก็เดินมาตีแขนคุณออโต้รัวๆเลยค่ะ คุณออโต้เขาก็เดินไปหาพ่อแทน พ่อก็บอกว่าโต้จะไปแก้เสื้อกับลุงเพชรได้ยังไง ลุงแกเสียไปแล้วจริงๆ แล้วทีนี้พ่อก็ไปหยิบซองซองหนึ่งมาค่ะ มันเป็นซองงานศพของลุงเพชรจริงๆ คุณออโต้ก็เลยอึ้งไปเลย แล้วก็คิดว่า คือแกก็คงมาลาเราแหละ เพราะว่าเขาเห็นกันมาแต่เด็กแล้วก็สนิทกันมามาก แกก็เหมือนกับเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลย เรื่องของคุณออโต้กับลุงเพชรก็จบลงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบเรื่องนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ